ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าด้านบนตรงนี้เขาจะเป็นลายสีสีกาแฟนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นลายสีสีคาราเมลนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตามรูปแบบนี้เลยเนอะตามวิดีโอเลย คือด้านหน้าเขาก็จะเป็นลูกเล่นนะคะ เป็นคล้ายๆเข็มขัดนะคะ แต่ว่าเวลาการใช้งานเราใช้การเปิดแบบนี้นะคะ ข้างล่างเขามีกระดุมดูดนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้นะคะด้านในเขาก็จะเป็นช่อง แบบนี้เลยนะคะสองช่องนะ ก็คือมีช่องตรงกลางตรงนี้ให้หนึ่งช่อง มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้สองใบ ฝั่งนี้สองใบนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆ ด้านหลังให้อีกหนึ่งช่องนะ แล้วก็มีช่องซิปด้านบนตรงนี้นะคะให้อีกหนึ่งช่องนะ ตัวนี้นะคะช่องซิปอ่ะ แล้วก็ ใบนี้นะคะไม่สามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะ ถ้าลูกค้าจะใช้คือลูกค้าต้องพับนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้นะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าลูกค้ามีสายโซ่นะ ลูกค้าก็สามารถมาประยุกต์ใช้กับใบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นทำให้ดู สายโซ่ลูกค้าจะใช้เป็นสายโซ่ของอะไรก็ได้นะคะ นี่ เราก็เอามาใส่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็จะสามารถทำเป็นกระเป๋าสะพายเล็กๆ น่ารักได้ นี่นะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมได้นะคะเวลาสะพายเขาก็แบบนี้เก๋ๆ ก็คือถ้าลูกค้ามีสายอะไรก็มาลองใส่ดูได้นะคะ จะได้หลายๆทรงเนอะซื้อใบเดียวเล็กๆ แต่แบบ ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ขนาดของใบนี้ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ความสูงของเขานะ ประมาณ 4 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ความยาวของเขาตรงนี้ประมาณ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาของเขา เกือบเกือบ1นิ้วนะคะ เกือบเกือบ1นิ้ว ก็ ลองดูลองชมอ๋อข้างหลังเขาก็จะมีช่องให้อีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นช่องแบบนี้อ่ะเป็นใบเล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ ก็ใครสนใจนะคะ ลองดูลองชมได้นะ